สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนมาพาเพื่อนๆมาดูพริกที่เผ็ดที่สุดในโลกนะคะ สวยมากๆเลยทุกคนนี่ อันนี้เดี๋ยวแนนจะทำเป็นต้นพันธุ์นะคะ เดี๋ยวแนนจะเอาพริกเมล็ดสดไปเพาะนะคะ ทุกคนบอกเลยว่าเผ็ดมากนะคะ เดี๋ยวจะเอาน้องนะ ตอนนี้น้องเริ่มแก่จัดแล้วนะคะ ตัวนี้แนนจะเก็บไปเพาะสดให้กับทุกคนดูนะ เลือกเอาต้นที่เนี่ยค่ะ อันที่มันแก่จัดมากๆนะคะ นี่ทุกคน เดี๋ยวแนนจะแกะแล้วก็เพาะในพีทมอสให้กับทุกคนดูนะคะ สวยมากร้อยเขาแก่จัดแบบนี้นะคะ สีแดงเผ็ดมากๆเลย ต้นสายพันธุ์ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ที่ยังไม่ สามารถ ขยายพันธุ์ต่อได้นะคะ เดี๋ยวแนนทำให้ดูเนาะ แล้วก็จะแกะให้ดูกันเลยนะคะ สำหรับใครที่อยากรู้นะคะ พริกสายพันธุ์นี้เผ็ดมากขนาดไหนนะคะ อันนี้บอกเลยว่าปลูกประดับได้ด้วยนะคะ แล้วก็สวยมากๆนะคะ ปลูกประดับได้ด้วย เดี๋ยวแนนโอ อันนี้อันไหน อันไหนที่แบบเริ่มจะเสียเลย อันนี้น่าจะแห้งแล้ว อันไหนเริ่มเสียแล้วแนนก็จะเก็บออกเลย แห้งนะคะ แดงจัดมากๆ ตัวนี้แนนเคยถ่ายต้นที่ตอนแนนเก็บให้กับทุกคนดูแล้วนะคะ วันนี้ไปเก็บพริกมานะคะ ได้หนึ่งตะกร้านะทุกคน เยอะมากนะ แล้วก็มีหลายคนถามแนนว่าสามารถเพาะได้ไหมนะ แนนเอามาเพาะลงในพีทมอส ตอนนี้กำลังเริ่มทยอยงอกนะคะ คาดว่า อีก สองสาม วันน่าจะเยอะมากกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เริ่มแตกตุ่มสีขาวเต็มไปหมดเลยนะ แนนเพาะได้นะคะ โดยการเพาะจากเมล็ดสดค่ะเดี๋ยวตัวนี้แนนจะผึ่งลมก่อนนะคะ ตัวที่แนนทำงอกแล้ว อันนี้ยังไม่ได้ผึ่งลมนะคะทุกคน แต่อันนี้แนนจะผึ่งลมก่อน ก็จะแกะไว้นะคะ ใครที่ ทำพริกตัวนี้ต้องใส่ถุงมือนะคะ เนื่องจากน้องเขา นี่ เผ็ดมากๆเลยทุกคนเนี่ยค่ะ แกะออกมานะคะ ตอนนี้ก็จะผึ่งไว้ แล้วก็ใช้ไม้เขี่ยนะคะ ระวังอย่าให้ เข้าตานะคะทุกคน เพราะว่าน้องเผ็ดมากๆนะคะ ถ้าใครยังไม่รู้จักนะคะ ลองเซิร์ชดูที่ Google ได้นะคะ เนี่ยค่ะ แนนจะตากไว้เป็นกระจุกแบบนี้เลยนะคะ เก็บจากเมล็ดสดนะคะ ทำให้ดูกันเลย เอ่อ มีคนถามแนนว่าเคยทำแล้วไม่งอกนะคะ แนนทำให้ดูแล้วว่างอกนะคะ ก็คือแกะออกแบบนี้เลย ตัวนั้นก็คือแกะปุ๊บก็คือเพาะเลยนะคะ เพาะง่ายมาก อันนี้สามวันงอกนะคะ ส่วนตัวนี้แนนผึ่งไว้ พรุ่งนี้ตอนเช้าแนนถึงจะมาลงพีทมอสนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แกะไว้ก่อน สำหรับใครที่อยากได้ต้นอ่อนนะคะ เดี๋ยวรอให้แนนเพาะได้จำนวนเยอะแล้วนะคะ แนนก็จะ ประกาศลงหน้าเพจให้กับทุกคนดูนะคะ ผึ่งไว้แล้วค่อยมาแกะเอา ชึบ นี่ โอ้โห อันนี้ลูกเยอะมาก เม็ดเยอะมากนะคะทุกคน ระวังตาด้วยนะคะ แล้วก็เวลาเก็บนะคะ ก็ต้องเก็บจาก ต้นสดที่เมล็ดมี สุกมากๆนะคะ ถ้าเราเก็บตอนที่เมล็ดยังไม่สุก เขาจะไม่ค่อยงอกค่ะ เพราะว่าเมล็ดมันไม่แก่นะคะเนี่ยค่ะ สวยนะคะ แล้วก็เยอะมากๆเลย ใครที่อยากดูนะคะ วิธีการปลูกของแนนนะคะว่า แนนปลูกยังไงถึงติดลูกนะคะ แล้วก็ดกมากๆเลยนะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์นะคะ แล้วก็แชร์คลิปให้กับแนนด้วยเนาะ สำหรับใครถ้าอยากรู้วิธีการปลูกผักต่างๆของแนนนะคะ เข้ามาให้กำลังใจแนนด้วยเนาะ ก็เข้ามาดูที่ช่อง Jidapa Garden นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ แนนจะมาเอาลงปลูกในพีทมอสให้กับทุกคนดูนะ สำหรับต้นที่งอกแล้วนะคะทุกคน นี่ อันนี้มายืนยันนะคะ มายืนยันให้ดูว่า พริกตัวนี้แนนเพาะจากเมล็ดสดเขางอกไหมนะคะ สามวันงอกนะ แล้วเห็นไหมคะ ตัวอื่นกำลังแตกตุ่มสีขาวนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะงอกเยอะกว่านี้อีกนะคะ ส่วนตัวไหนที่งอกมากงอกไวนะคะ แนนก็จะแยกไปปลูกก่อนนะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียเวลาในการสั่งซื้อเมล็ดพันธุ์นะ เราสามารถใช้เมล็ดพันธุ์จากต้นที่สุกแบบนี้เพาะได้นะคะ นี่สำหรับ การที่เราจะปลูกให้เขาติดลูกดกๆนะคะ หรือว่าทำยังไงนะคะ ใครที่อยากรู้เคล็ดลับการปลูกพริกของแนนเข้ามาดูที่ช่องของแนนค่ะ Jidapa Garden นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ นี่กว่าจะแกะเสร็จนะคะ เดี๋ยวแนนแกะให้หมดก่อนนะ ขอบคุณค่ะ